ในวิดีโอฉัน เธอก็ดูไปด้วย แล้วก็อันนี้ไปด้วย ฉันส่งรูปให้เธอแล้ว สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดถึง การคำนวณแรงอัดในค้ำยันนะฮะ โดยใช้ พิก หนึ่งเก้าหกเก้า คือโจทย์เนี่ยเขาจะให้มันเป็นรูปแบบนี้ รูป มองไม่เห็นเหี้ยเลยแตกชิบหาย ไม่เป็นไร อันนี้ให้ดูเฉยๆเป็นหลักการคำนวณของอาจารย์พรโพสมึงถ้าเกิดมันออกแค่นี้ คือมันแค่นี้จริงๆ มันออกน้อยมาก ข้อเนี้ย ไม่เป็นไร ไป เริ่มเลย เดี๋ยวค่อยมาเช็คกันนี่กัน จริงๆมันมีวิธีนี้เดียวมันมีมันมีแค่ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ อ่ะขั้นแรกเราจะมาเช็คพารามิเตอร์ก่อน พารามิเตอร์ชั้นดินที่เขาจะให้มาเนี่ยก็คือค่าแกมมากับค่า เอส ยู เสร็จปุ๊บ surcharge load เนี่ย surcharge load แปลว่า surcharge load คือแรงที่มันลงกระทำตรงบนดินตรงนี้ surcharge load มันคือค่า Q surcharge load คือค่า Q ต่อไประยะของแนว strut เดี๋ยวจะได้ใช้จำเอาไว้ระยะของแนว strut ก็คือมองเป็นรูปก่อน อันนี้คือกำแพงกันดิน แล้วก็จะ อืม อันนี้อ่ะคือกำแพงกันดิน แล้วก็จะมี strut อยู่สามอันค้ำอยู่ แล้วคราวนี้มองไปแนวยาวอย่างเงี้ย มันก็จะมีอีกสามอันที่ค้ำอยู่เหมือนกัน เก็ตไหม แต่ว่ายาวออกไปอีกหกเมตร
เหมือนลึกเขื่อน
อืม ความลึกอ่ะ เออ คือมันจะมีตลอดแนว คือแนวหนึ่งเนี่ยจะมีสามอันเรียงกันล่างลงบน
อืม
แล้วก็จะมีซ้ายขวาอีก ช่องอ่า
แนวลึกอีก
อีกช่องละหกละหกละหกเมตร นี่คือความหมาย มาเริ่ม ซึ่งที่อาจจะอธิบายไปเมื่อกี้ไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่ว่าเข้าใจอย่างนี้ <laughs> ต่อไปมาดู ตอนแรกคือเช็คเช็ค fish check fish check เช็คว่ามันผ่านหรือเปล่า ว่าความสูงนี้ความสูงของ pile wall เนี่ย กับความสูงของเอกับชั้นดินเนี่ย มันผ่านไหม ก็คืออะไร วิธีเช็คคือแกมมา S ส่วน เอส ยู อันนี้ง่ายมากตรงตัว แกมมาก็คือ หนึ่งจุดหก สูง S นี่ไง S สูง แปด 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 ดำ แปด หารด้วย สองจุดหนึ่ง ก็คือ เอส ยู ได้ หกจุดศูนย์เก้า มากกว่า สี่ไหม
มากกว่าสี่
มากกว่าสิเก่งมาก แสนรู้ มากกว่า สี่ แต่ถ้าเกิดมันน้อยกว่า แต่จริงๆมัน มัน มัน มันต้องผ่านนั่นแหละ ถ้าเกิดน้อยกว่าก็ให้เพิ่ม S เฉยๆ แค่นั้น
เพิ่มความสูงเองเลย
ใช่ แต่มันไม่ต้องเพิ่ม คือแกคงไม่ให้เพิ่มความสูงเองหรอก ถ้าเกิดเพิ่มความสูงเองมันก็ต้องมาคำนวณระยะห่างนี้ใหม่ คงต้องผ่านแต่ว่าเช็คให้แกเห็นแล้วกัน เสร็จแล้วขั้นตอนแรกจำง่ายๆ แกมมา S S U แกมมา H S U ต่อไปคำนวณแรงดินด้านข้าง แรงดินด้านข้าง มาดูจะมีอยู่สองก้อน ก้อนนี้กับก้อนนี้ต่างกันยังไงไปดูใหม่ เดี๋ยวมาดูความแตกต่าง ค่าดันดินด้านข้างจะจะเป็นค่ามากกว่าระหว่าง อ๋อ ระหว่าง สอง ตัวนี้ นี่ไง ก็คือแกมมา H ลบ สี่ เอส ยู กับ ศูนย์จุดสาม แกมมา H ซึ่งมันคืออะไร ซึ่งเขาแปลงมาให้แล้วเป็นค่านี้ เขาบอกว่าช่างมัน อย่าไปดูเสียเวลาชีวิตไปเข้าสูตรเลย จำไว้เป็น step นี้ก็พอ อ่ะ พี เอ ตัวแรกสูตรคืออะไร Q บวกแกมมา H คูณ เอ เค ซึ่งเป็น เค เอ ด้วย สูตรของ เค เอ คืออะไร อ่านี่คือสูตรที่เราต้องการหา แต่เรารู้ตัวแปรอะไรบ้าง เรารู้ Q รู้แกมมา รู้ H แต่ไม่รู้ เค เอ เค เอ หาจากอะไร หาจากสูตรนี้ เค เอ หนึ่งลบ M คูณด้วย สี่ เอส ยู ส่วนด้วยแกมมา H ตรงตัวเลยแทนค่าสมการ แต่ว่าเขาบอกว่า นี่ไง เมื่อมันผ่านเงื่อนไขแรกแล้วปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า M จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ก็ต่อเมื่อดินอ่อนใต้ก้นบ่อหนามาก แล้วก็กำหนดให้มันหนามากแล้วกัน เขียนเขียนบอกเขาเลยว่าใช้ M เท่าไหร่ เพราะอะไร ก็บอกว่าเพราะอะไรก็เขียนตามเงื่อนไขมันนะ เพราะว่าใกล้บ่อหนามาก
อืม
ก็ใช้ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็แทนค่าสมการได้เฉย เอส ยู ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง แทนค่าปกติ ก็จะได้ค่า K ออกมา
กดเครื่องคิดเลขปกติ
ใช่ หน่วยมันจะตัดกันเองชึบชับชึบชับ ไม่มีหน่วย เค เอ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เสร็จปุ๊บพอได้ เค เอ เสร็จ ก็เอาไปแทน แทนเข้าสมการตรงนี้ ก็ก็จะเป็นนี่ไง แกมมาก็คือ สอง ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ Q ก็คือ สอง ก็คือ surcharge load แล้วก็แกมมา H คือความสูง บวกกัน แล้วทั้งหมดเนี่ยคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ แต่ว่าอาจจะที่อาจารย์พาแยกคิดเพราะมันมีเหตุผล อ่ะสมมติอ่ะเราเรามาดูคิดก้อนแรกก่อน คิดก้อนแรกมันก็คืออะไร อีตรงนี้เนี่ย มันก็คือ Q คูณด้วย เค เอ ก็คือแรงของ surcharge load คือตัวนี้ หนึ่งจุดสี่แปด แล้วก็จะเป็นอะไร แรงของดิน แรงดันดินด้านข้าง แกมมาดิน คูณด้วยความสูง คูณด้วย เค เอ ก็จะได้เป็นแรงดันด้านข้าง
คูณเข้าทีละวงเล็บใช่ไหม
ใช่ คูณกระจายเข้าไป แล้วก็จะได้อันนี้ออกมาเป็น สิบจุดเก้าห้า mark เอาไว้หนึ่งตัว ต่อไปมาหาอีก อีกอันนึงก็คืออะไร พี เอ สูตรเท่ากับ ศูนย์จุดสาม คูณกับ Q บวกแกมมา H แทนค่าเข้าไปเฉยๆหาออกมา แล้วมาเทียบกัน สอง ตัวนี้ ตัวไหนมากกว่ากัน ก็เลือกใช้ตัวนั้น ตัวนี้มากกว่าชนะ winner เลือกใช้ออกแบบตัวนี้ สิบจุดเก้าห้า ทวนใหม่นะ ขั้นตอนที่สองคืออะไร คือหาค่า P ที่มากที่สุดเพื่อมาออกแบบ ค่า P มีสองสูตรคือ พ่อมึงตายกับพ่อเป็นมะเร็ง ก็คือ P เท่ากับแกมมา H ลบ สี่ เอส ยู แต่ว่าเมื่อมี Q เราต้องใช้สูตรนี้ และ เค เอ หาจากสูตรนี้ ต่อไปอันที่สองก็คือ ศูนย์จุดสาม แกมมา H ตรงตัว ไม่งงเนาะ ไม่ต้องงงหรอกมีแค่นี้เอง ต่อไป เป็นการวาดรูป วาดรูป อ่ะเดี๋ยวพาวาดใหม่ก็ได้เดี๋ยวงง โอเค วาดรูป อ่ะ อันนี้คือรูปที่เราต้องมีแล้วเป็นโจทย์ที่ต้องการให้ strut หนึ่งตัวก็แสดงว่าอะไร แสดงว่าตรงนั้นก็จะมีแรงขึ้นมาหนึ่งแรง แรงตรงนี้จาก strut ตัวที่หนึ่งให้เป็น เอฟ หนึ่ง แรงตรงนี้จาก strut ตัวที่สองให้เป็น เอฟ สอง แรงตัวนี้จาก strut ตัวที่สามให้เป็น เอฟ สาม แล้วคราวนี้เวลาคิด อ๋อ เรามาเขียนรูปก่อน เอานี้ออก เรามาเขียนแรงที่เราหาก่อนเมื่อกี้ มันจะเหมือนที่พี่การเคยพาทำข้อสอบพี่การจำได้ปะ
จำได้ตอนนั้นเรียนไม่รู้เรื่อง
อืมเหมือนกัน <laughs> ดูค่า P แรกคือแรงดันดินนี่ไงที่เรา นี่ไงเป็นเหตุผลที่เราคิดแยก เพราะว่ามัน มันถึงแรงดันดินก่อน แรงดันดินมาเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่แปด ก็มาตรงนี้ หนึ่งจุดสี่แปด ต่อไปจำไหมว่ามันจะเป็น slope ลงมา เหตุผลคือ เรียนตามตรงอันนี้ไม่ทราบ จำแค่ว่าเป็น slope ลงมา slope ตรงนี้มันจะมาอยู่ที่เท่าไหร่ มันจะมาอยู่ที่แรงดันดินด้านข้างคือเท่าไหร่ ตรงนี้ เก้าจุดสี่เจ็ด แล้วก็บึ้มลงมา ตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่
สิบ
มันก็คือสองตัวนี้บวกกัน เก็ตไหม
อืมอืม
เพราะอันเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้เก้าจุดสี่เจ็ดมันคือความยาวตัวนี้นะ ไม่ใช่ความยาวอันนี้นะ มันคือความยาวตรงนี้ เพราะว่าให้คิดว่าเป็นพิกัดอ่ะ อันนี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน y อ่ะ อันนี้คือจุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม ก็ y ขึ้นมาเท่านี้ เท่านี้ อ่า แสดงว่าอันนี้มันก็คือผลรวมของสองตัวนี้ก็คืออะไร สิบจุดเก้าห้า โอเค ได้แล้ว มาดูระยะแต่ละตัว อันแรก เขาบอกว่า แป๊บนึง ขอเลื่อนก่อน เขาบอกว่าความสูงตัวนี้เนี่ย อีความสูงตรง slope เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า h h คืออะไร h คืออะไร
แปด
คือความสูงใช่ไหมล่ะ ความสูงของ pile wall คือแปด ได้เท่ากับ สอง เมตร
ศูนย์จุดสองห้านี่ตายตัวไหม
แต่ตัว คิดว่า แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดอันนี้เป็นสอง แสดงว่าที่เหลือเป็นเท่าไหร่
เป็นแปด
หก อันนี้สองแล้วที่เหลือจะเป็นอะไร
อะไร
ก็เปลี่ยนลบสองก็เป็นหกหนึ่งตัว ต้องงงอะไรเนี่ย
ก็งงอะดิ
เอา ก็ตรงนี้ยาวไปแล้วสองเนี่ยช่วงนี้ยาวไปแล้วสอง
เออ
อีที่เหลือทั้งหมดก็เหลือหกไง
เออ
แล้วงงอะไร
ก็งงไม่ได้ฟัง
ต่อไป เราจะมาแบ่งกึ่งกลางระหว่างสตัก แบ่งต้องแบ่งนะอันเนี้ย กูไม่ได้แบ่งตามใจชอบเลยนี่ แบ่งครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็แบ่งครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เอาอันนี้มีสติไม่ยากแต่ว่าถ้าไม่ตั้งใจฟังก็ปึกดู เอาช่องนี้ก่อน ช่องนี้ จาก เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สอง ทั้งหมดยาวเท่าไหร่
สองจุดห้า
ครึ่งหนึ่งของ สองจุดห้า คือ
หนึ่งจุดสองห้า
หนึ่งจุดสองห้า อันนี้ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า
หนึ่งจุดสองห้า
อันนี้ล่ะครึ่งหนึ่งระหว่าง สองถึงสาม อันนี้ก็จะเป็น
หนึ่งจุดสองห้า
หนึ่งจุดสองห้า อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า แล้วตรงนี้ล่ะ
หนึ่งหนึ่ง
ถ้าเกิดอันนี้ยาวหนึ่ง สองจุดห้า สองจุดห้า บวกกันเป็นเท่าไหร่
หก
ทั้งหมดเป็นหกแสดงว่าตรงนี้เหลือเท่าไหร่
อืม เหลือสอง
ตรงนี้เหลือสองแสดงว่าครึ่งหนึ่งของสองคือ
หนึ่ง
ตรงนี้ก็คือหนึ่งตรงนี้ก็คือ
หนึ
หนึ่ง
่ง
เสร็จปุ๊บเราก็จะมาคิดเป็นรูปรูป รูปตามเส้นเขียวที่เราแบ่งเอาไว้รูปที่หนึ่งให้เป็นตรงนี้ บุบบับบุบบับ รูปที่สองให้เป็นตรงนี้บุบบับบุบบับบุบบับรูปที่สามให้เป็นตรงนี้บุบบับบุบบับบุบบับสังเกตไหมว่ารูปที่สาม อย่าเสลอเผลอเลอเผลอตัวอย่าคิดตรงนี้เขาคิดถึงแค่ครึ่งหนึ่งที่เราแบ่งเอาไว้ตรงนี้ไม่คิดคิดถึงแค่ช่วงนี้ ต่อไปก็มาหาเป็นเลขาคณิตปกติ รูปแรก
เที่ยงฝนเหรอพี่
ไม่ไม่หม้อ
บางคนอาจจะคิดเป็นสามรูปก็คือสี่เหลี่ยมตรงนี้หนึ่งรูปสามเหลี่ยมตรงนี้หนึ่งรูป แล้วก็สี่เหลี่ยมอันเล็กๆเนี่ยอีกตรงนี้เนี่ยอีกหนึ่งรูป หรือใครจะคิดสองอันก็ได้ก็คือ หรือจะคิดเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูก็ได้ก็คือสี่เหลี่ยมตัวอย่างนี้ตรงนึงแล้วก็คางหมูตรงนี้อันนึงซึ่งมันค่าเท่ากัน เดี๋ยวจะลองคำนวณให้ดูก็ได้ เอา หาระยะก่อนระยะเขียนก่อนเขียนให้มันชัดเจนก่อน สีม่วงเนาะอ้าวตรงนี้เท่าไหร่
หนึ่งจุดสี่แปด
หนึ่งจุดสี่แปด อันนี้เท่าไหร่ ก็เพิ่งหาเมื่อกี้เนี่ยสอง
สอง
อืม อันข้างล่าง สิบจุดเก้าห้า
อืม
เอาเฉพาะตรงนี้เท่าไหร่
เก้าจุดสี่เจ็ด
อืม อ่ะ เราหาสีฟ้าก่อนนะอ่ะสีฟ้าจะหาแบบแรกคือหาแบบสามรูป แบบที่หนึ่ง สีฟ้า เอาเป็นสี่เหลี่ยมอันใหญ่ก่อน ก็คือสี่เหลี่ยม ด้านคูณยาวก็คือ สี่จุดแปด หนึ่งจุดสี่แปด คูณอะไร ด้านนี้มันเท่าไหร่
สองจุดสองห้า
หนึ่งจุดสองห้า บวกกับหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่
สองจุดสองห้า
สองจุดสองห้า คูณกับ หนึ่งจุดสี่แปด อันนี้คืออันที่หนึ่ง บวกกับสามเหลี่ยมที่สองก็คือหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานเท่าไหร่
เก้าจุดสี่เจ
ห้าจุดสี่เจ็ด
็ ด
คูณสูงสูงคือเท่าไหร่
สองจุดสองห้า
โอ้ย สามเหลี่ยมนี่ สามเหลี่ยมอันนี้นี่ไม่ใช่สามเหลี่ยมอันนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมนะนี่ สามเหลี่ยมอันนี้สูงแค่นี้คือเท่าไหร่
ลืม
นี่ไง
สอง
โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ สอง อันนี้คือก้อนที่สองแล้วก็สุดท้ายก้อนที่สาม คือก้อนตรงนี้ก็คืออันนี้ยาวเท่าไหร่
เก้าจุดสี่เจ็ด
คูณเท่าไหร่ความสูง
สูงเท่าไหร่นะ
นี่ดูความสูงก้อนนี้ เขาบอกว่าหมดนี่นะ ยาวเท่าไหร่นี่ไงที่เราแบ่งไว้เนี่ยหมดนี่ยาวเท่าไหร่ อันนี้มีไปแล้วหนึ่งอันนี้เป็นสองเป็นหนึ่งจุดสองห้าเป็นสองจุดสอง
อ๋อรู้แหละ ศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้า
สองจุดสองห้า อันนี้กินไปแล้วสองใช่ไหมตรงนี้ก็เหลือเท่าไหร่
ศูนย์จุดสองห้า
ศูนย์จุดสองห้า บึ๊บ บุไอคูณศูนย์จุด สองห้า เท่ากับสามอ่าลองกดที่เรียกได้เท่าไหร่ อ่าก็จะได้เป็นเท่าไหร่ สิบห้าจุดหนึ่งหก หรือหนึ่งเจ็ดปัดละกันอ่าหน่วยคืออะไร อันนี้เป็นหน่วยเมตร คูณกับ เออฮีแม่มันไปดูตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่าคือตันต่อเมตร ได้ตันต่อเมตร เพราะว่าอะไรเพราะว่าอีหนึ่งจุดสี่แปดกับอันนี้มันหน่วยเท่าไหร่ นี่ไงไอ้พวกนี้มันหน่วยเป็นตันต่อเมตรกำลังสองแล้วคูณกับระยะ ระยะพวกนี้มันหน่วยเมตร ตันต่อเมตรกำลังสองคูณกับเมตรเมตรตัดเมตรก็เหลือตันต่อเมตร นี่เป็นที่มาของหน่วย วายได้เท่ากันเลย เก่งมาก พาไม่พาหาแล้วนะ รูปที่สองก็เป็นสี่เหลี่ยมมันใหญ่ กว้างเท่าไหร่อันเนี้ยก็คือ สิบจุดเก้า คูณกับสูงตรงนี้เท่าไหร่
หารูปใหญ่ได้เลยใช่ไหม
ศูนย์จุดสองห้า ใช่ อันนี้เขียนละเอียดเฉยๆไม่ต้องดูแต่คือความหมายเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันรูปใหญ่รูปใหญ่เสร็จปุ๊บได้ออกมาก็เขียนไว้ ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ดับเบิลยู สาม มันคืออะไร strut ตัวที่หนึ่ง strut ตัวที่สอง strut ตัวที่
สาม
และสุดท้าย คำนวณแรงที่เกิดขึ้นใน strut
ก็แรงเมื่อกี้คูณระยะทางจบปึ้ง
อืม
แค่นั้นแหละ
ใช่คูณหก
แค่นี้ส่ง
เดี๋ยว อืม ใช่ แล้วก็แค่นี้เลยส่งจบ
ส่ง
แล้วเขียนด้วยว่าเป็นหน่วยตันต่อ strut หนึ่ง
อ่ะ
ตัว
เหรอ
ต่อ strut หนึ่งตัว แรงต่อ strut หนึ่งตัว
อืม
คือแรงที่เกิดขึ้นใน strut แค่นั้นเลย
จริงๆจำแค่เนี้ยก็คือจบละ
อืม
อีนี่ก็คือแบบคูณหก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 
หมดแล้วนะเนี่ย เกมไม่ได้หาแรงที่เกิดขึ้นใน pile wall หรืออะไรใช่ไหม
ถ้าหาก็ตัวใครตัวมัน
อันนี้คือคำนวณขนาดของ weld มีแค่นี้เลย บ๊ายบาย จุ๊บๆ